โชค รถแห่โพสต์แล้ว หลังภรรยาจับได้ว่านอกใจ กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกครั้งเลยล่ะค่ะ หลังนัทจุฑารัตน์ภรรยาของนักร้องหนุ่มชื่อดัง อย่างโชค รถแห่ออกมาโพสต์ฟาดแรงถึงสามี หลังจับได้ว่าอีกฝ่ายนอกใจหลายครั้งแล้วท่ามกลางความช็อกของแฟนๆ เพราะมองว่าดูรักกันดีแถมลูกยังเล็กมาก ล่าสุดโชคก็ได้ออกมาโพสต์ง้อภรรยากลางเพจโชค โชคมงคลแล้ว โดยบอกเลยว่าขอโทษนะครับคุณแม่ชนนสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เขาอาจจะดื้อไปบ้างทำผิดพลาดไปบ้าง แต่วันนี้เขาสำนึกผิดแล้วจริงๆ เขาคงเดินต่อไปไม่ได้ถ้าไม่มีเธอกับลูก กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันเหมือนเดิมนะคะ แฮชแท็กต่อไปจะไม่ทำให้เธอเสียใจและผิดหวังอีกแล้ว แฮชแท็กรักแม่ชนนที่สุด สู้ๆน้อง โอกาสมันมีค่ะ แต่ไม่ได้มีตลอดไป ทำวันนี้และทุกวันให้ดีที่สุดนะคะ เชียร์ตลอดเป็นกำลังใจให้งับ เป็นกำลังใจให้นะคะ รักแม่ชนนให้มากๆนะคะ สู้ๆนะคะ เกิดอะไรขึ้น ข่าวจอต่อยังไม่วายตามข่าวนี้อีกแล้วเหรอ ไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียว สู้ๆค่ะพี่ ทำผิดต้องยอมรับ แล้วอย่าทำมันอีก แม้ว่าแล้วช่วงนี้รู้สึกแปลกๆ ดีกันนะลูก เพื่อชนนตกข่าวอีกแล้วเกิดอะไรขึ้น งานนี้ก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้สนั่นเลยล่ะค่ะ แถมหลายคนยังบอกเลยว่า โอกาสที่จะให้แก้ตัวไม่ได้มีบ่อยๆนะ เอาเป็นว่านัทจะยอมใจอ่อนกลับมาคืนดีอีกครั้งเพื่อครอบครัวไหม ก็ต้องรอลุ้นกัน เพราะเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ยังไงก็ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ ขอบคุณข้อมูลโชค โชคมงคล